สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะฮะ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะครับผมกับ Hero Emerald Warden นั่นเองนะ
Deliberately.
วันนี้ก็อยู่กันในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับหรือว่า Solo Rank นะฮะ
The hunt is on. Onward.
คนอื่นเขาไปไกลแล้วอ่ะ ผมยังเวลแปดอยู่เลยนะก็เท่ากันนี่หว่า
It will be done. Going.
One of your structures is under attack.
กูเบื่อไอ้เหี้ยเมดเบนไอ้สัส
With bow and hoof.
กลางจะแหกแล้วนะ
With bow and hoof.
Smackdown!
Death comes to you.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
It will be done.
ดีเนอร์หมาออกไปแล้ว
With bow and hoof.
น่าจะมีคนมาอีกนะทุกคน
Going. Deliberately. Going. They will pay dearly.
เน้นใบอ่ะ
Onward.
ก็เลยจะใบนานหน่อย
To eternal battle.
โดนบนโดนบน
They will pay dearly. On the prowl.
เฮ้ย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 
Going.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอ้ย เตะลอยเตะลอย เออ
Be done.
เกมนี้ผมไม่นี่นะครับ ไม่ทำ Thunder Call นะ ผมตัดแล้วกัน
It will be done.
อยากล่างด้วย
Deliberately. Onward.
เดี๋ยวผมทำเป็น จี โอ นะครับ หรือว่าแยกล่างนะ
On the prowl.
จี โอ เกนจูโร่อะไรพวกนี้แหละ จะเล่นประมาณนี้
Going. With bow and hoof.
ทำไมเต่าเขาโหดเกิน เลือดลูกพระเจ้าตากวะเนะ
Going.
กูลูกพระเจ้าจอร์จ
Deliberately.
เหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นน่ะเด็
With bow and hoof. Strike!
One of your structures is under attack.
สักหน่อยไหม
รอใส่วิเลวิเลมาวิเลกำลังมา
Going.
เอาวิเลก็ได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
On the prowl.
อ๋อไม่รู้ดีอีก
The Hellborn have destroyed a Legion is under attack.
มันหวาดเยอะมึงช่วยกันหวาด หน่อยดิ เห็นหวาดกูไหมเนี่ย
Going.
กูหวาดสะบึ้มสะบั้มเลยอ่ะเตือนหวาดนะ
On the prowl.
ผมเพิ่งแก้ไปมันหวาน
The hunt is on. Patience.
เรโวเข้าหลังนะ
To eternal battle. Deliberately. Defilers. Bow and hook. It will be done. Patience.
เล่นสเปลไม่งั้นเอาเดวเลอร์ไม่ลงเดี๋ยวบวกกัน
เราเหี้ยวิ่งหนีไม่ยึด
ก็เห็นดังเคนเขาวิ่งมาก็นึกว่าจะใส่
ไต่เหี้ยแล้วมันสักสี่ตัว
Onward.
มึงจะออกให้มันรู้ให้มันเห็นดิ
Leave these lands. Patience is virtue. It will be done.
เนี่ยโดนแล้ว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 
Going.
วิสเล
Defilers. It will be done. With bow and hoof.
ดิดักดิดักดิกลางน้ำ
Deliberately. On the prowl. Patience is virtue. Going.
วิเลไปวิเลวิเลมีวิ
It will be done. They will pay this shot through your heart. With bow and hook.
Double tap.
On.
เอาเมดเบน
เย็ดแม่เอ้ย skill ไม่ติด cooldown แล้วมึงตายไอ้เหี้ย
The hunt is on. Patience is virtue. Strike!
ระวังมานารีบนะเว้ยครึ่งหลอดอะมา นานะ
It will be done. Patience is virtue. Patience is virtue.
น่ะบอกแล้วอย่าเรียกลูกพระเจ้าตากเยอะบางทีอะพระเจ้าจอร์จมึงอะดีแล้ว
Onward. Patience is virtue.
อะไรของเขาวะเนี่ยก็บอกอยู่
Deliberately. Defilers. Going. With bow and hook.
skill สามมันกด D ได้นะทุกคน ผมจำไม่ได้ว่ามันมันกด
On the prowl.
D กับกด R ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนมันกดได้เฉพาะ
Going.
D มั้ง
Onward.
แรลลี่มันกดได้ไงแรลลี่มันกด R E กับ
Deliberately.
D ได้เวลาสไลด์อะ
With bow and hoof. Leave these lands. Going.
อ่าเข้าศูนย์ปืน
เนี่ยกูไม่สายสามัคคีไว้เหี้ย
Hoof.
พวกมึงไม่เอาป้องมันเหรอ
บอมเปิมอะไรไม่เอาจะคิว
ก็มีแต่มึงแหละที่โยกได้
เดี๋ยวว่าแต่กูโยกได้เลยเดี๋ยวตามมึงก็จะโยก
One of your structures is under attack.
โอ้โหยัดแม่ สวยอยู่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 เอาให้หมดสวยอยู่
On the
ไม่สวยละไม่สวยละ
ใช่ไม่สวยละใช่วิทเลมันมาใช่
สองดอก
ว่าเต่าตายว่ะ
ไม่ตายเอาอะไรมาตาย
ห้าตัวนี่คืออะไรวะเพื่อน สะดุดกอหญ้าล้มว่ะ
เอาอะไรมาตายระดับนี้
One of your structures is under attack.
I am ready.
อยู่ล่างปะ
เข้าปะทะตรงนี้
Deliberately.
แยกล่างได้ผมขึ้นนูต่อเลย แต่ damage มันขาดอะ
On the prowl. Onward. With bow and hook.
ว้าไปน้ำเน็ตเลยนะ
Leave these lands.
ไม่มีใบวะ
เออ
โอ้แม่เจ้า
Patience is virtue.
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น ไอ้กากเอ้ยสองดอก
On the prowl. Onward.
แล้วไปต่อแล้วไป
It will be done.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โดน nerf หมารู้สึกแปลกๆไงไม่รู้
On the prowl. Going.
ปล่อยแบบสุ่มๆ damage เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
It will be done. Deliberately.
ถ้าเราไม่เห็น ตัวเป้าหมายนะแล้วเราเกิดแบบกดปล่อยแบบเพื่อเช็คอะไรเงี้ย
The hunt is on. On the prowl.
มันวิ่งเข้าไปหาก็จริงครับแต่ damage มันลดลงเยอะมากเลย
One of your structures is under attack.
Deliberately. Leave these lands. On the They will pay dearly.
เกมนี้นูก็ดีนะ บี เค บี ก็ work ครับ
ไหนเฮลไหนเฮลไหนเฮลไหนฮี
Patience is virtue.
ไหนเฮลไหนฮี
On the prowl.
ไหนเฮลไหนฮีฮัลโหล
ไปใส่กูกลางเยอะ
Going.
ไหนเฮลไหนฮี
เห็นมึงอะนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
Onward.
กูก็บอกให้มึงไปก่อน
Patience.
โมกเวกโวยวายกันชิบหายเลยเว้ย
ไอ้เฮียจะเอาเมดเบนเสือกได้วิสเลเฉยเลย
Patience is virtue. With bow and hook.
ก็บอกแล้วไหนเฮลไหนฮี
รอมาช้อนกลางเลยต่อ
Defilers. Deliberately.
ปลดนู แม่งได้ปะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
On the prowl.
เลย
Patience is virtue.
เอาเขาดอกมาเขาดอก
ระวังแฮกศาสตร์นะเว้ย
Onward. Patience is virtue. With bow and hook.
Nemesis.
มานาล
ไอ้เชี่ยโดนมานาลิฟไอ้สัตว์
ี
Battle.
อย่าบังกูไอ้เหี้ย
Patience is virtue. So it will be.
มิสเลยเกิดโคตรไวเลย
ดูเวลดิ
ยี่กูกูเดินกลับมาเติมไม่เกิดแล้วไอ้สัตว์
Patience.
โอ้ยเกมเกมแรกของวัน ยังไม่เข้าที่เลย จะติดติดหน่อย
With bow and hook. The hunt is on.
หมาสี่ตัวดีไหมเรา ฟอสวูฟอีกอันแต่ damage มันไม่มีอะดิ มีของ damage สักชิ้นสองชิ้นโอเคออกได้อย่างเงี้ย
พวกหวานฟ้าดิไม่งั้นเล่นยากนะสเกลอะ
Bow and hook.
สเกลไหนวะ
Deliberately.
เอ้ยไอ้นะฮะ
Onward. Patience is virtue.
เล่นเกมเดียวกันปะวะเนี่ย
Onward.
ต่อม็อกด้วย
On the prowl. Deliberately.
damage มันไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ครับ Emerald Warden เนี่ย
Defilers.
โอ้ยยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมาตีกูเฉย
Onward.
ออกม็อกไม่ใช่เหรอวะ
Patience is virtue.
เรียบร้อยหวาน เยอะ
Bow and hook. Going.
เรียบร้อยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเรียบร้อย
On the prowl.
เรียนมาจากไหนวะเนี่ย
มีใบปะ
Done.
มัน บี เค บี ดิ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
Going.
เฮ้ยเพื่อน
เราก็จะเอาเรื่องแล้วตูดก็เอา
เอาอีกรอบรอบป่ะรอบป่ะ เลิกอยู่อ่ะ น่ะทักพักจอตอบเฟซชัวร์เนี่ย
On the prowl.
โอ้โห
Deliberately.
โอ้โห สามตัวมายังไงดันสิครับ
เอาได้นะเว้ยโซอยู่ล่างอ่ะดังเคนเพื่อน
ดันสิครับเด็กๆได้อยู่แล้วครับน้องๆดันเลยครับน้องๆ
Defilers. It will be done. To eternal battle.
เกียดแบบบอสกูก็ต้องล่า HON กูก็ต้องเล่นไอ้แบบกู ไม่รู้จะทำอะไร
On the prowl. The hunt is on.
คุยกับใครวะ
Serial killer.
Deliberately.
Nemesis.
โอ้โหยัดบอนสภาพนี้กูตายก็ได้
นี่ ฉีด โดด
It will be done.
เอ
Going. Onward.
ยามลมโชยมา
With bow and hoof.
วานวานตายแน่เลย
พัดกระโปดแก
Eternal battle.
มึงดีดปะเนี่ย
Going. Leave these lands.
One of your structures is under attack.
ดูดไปเยอะ แหละเมื่อเช้าไอ้สัตว์น่าจะเต็มอยู่
เออ
Onward.
ช่วงนี้ก็ถูกกฎหมายแล้วนี่
Deliberately.
มึงหมายถึงหีเหรอ
It will be done. On the prowl. It will be done.
ผมชอบกดแท็บแล้วก็กด deny เองอะกด
Deliberately.
A ตีอะฮะมันไวกว่า กว่าแท็บมันจะงอกขึ้นมาก็กินเวลาถ้าชำนาญจริงๆนะแบบวางปุ๊บตีปุ๊บ
On the prowl. To eternal battle.
จบเลย แต่ถ้าปกติถ้าถ้าไม่ชินอ่ะมันก็กด
I hear thy call.
D ได้ครับ delete อ่ะแต่ว่ามันจะนานนิดนึง แท็บงอกกด
Deliberately.
R มันประมาณวิหนึ่งอ่ะ
Let us commence.
วิเกือบสองวิได้มั้ง
เข้าปะทะตรงนี้
With bow and hoof.
ระยะไม่ได้ไกลเหมือนแต่ก่อน
Nemesis.
Going.
ผมคิดว่าแต่ก่อนมันมันมัน work กว่านี้
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนโหล
โอ้สุดๆไอ้เหี้ย
It will be done.
Double tap.
Leave these lands.
Serial killer.
บานาลิฟ
Deliberately.
One of your structures is under attack.
To eternal battle.
On the prowl. Patience is virtue. Deliberately.
แม่ถ้ามากูมี skill สัก skill หนึ่งนะไอ้สัตว์
Virtue.
เตะล่วงนี่เหี้ย
เย้แก้โหดจังวะ
Is virtue. I have awoken. Patience is virtue.
เฮ้ยเพื่อน
Ultimate Warrior.
เออสวยสวยเพื่อนสวย
อะไรวะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แม่มานาไม่มีไอ้เหี้ยกูฝากไว้ก่อนเลยไอ้สัตว์
So it begins. With bow and hoof. It will be done. Deliberately. Onward.
บางทีมือผมก็จะ delay delay ช้าๆหน่อยบางทีนะ
On the prowl.
ไม่ทันกดเยอะเกิน
Going.
ว้าไปหาต่อ
Deliberately. Going.
น่ะ
โอ้โห
Strike!
โดนดักหน้าดักหลังตลอดเลยค่ะ
Onward. The hunt is on.
skill สามกับ creep มันแรงขึ้นขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะทุกคน
On the prowl.
กับ creep นะฮะ ผมทำนูไฟเบส
With bow and hoof.
ใกล้ได้แล้ว
Strike! Deliberately.
เมดเพิ่งว้าไปบนอะ เดี๋ยวโวเขาไปไหนวะ
Bow and hoof. On the prowl.
เช็คดูฮะ นกมันบินไปเช็คให้เห็นไหมนะโคตรดีอะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
With bow and hoof. They will pay dearly.
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
Going.
เดี๋ยวทันเดอร์พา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 เร็วทันเดอร์
Legendary.
ดิ้งหายจ้อยเลย
ทันเดอร์พาดิ
ไม่เขาเล็งผม วะ
On the prowl. Going. Defilers. With bow and hoof. On the
มาครับวัยรุ่นวัยรุ่นซิมบับเวมาดิ
It will be done. Patience is virtue. Onward.
Serial killer.
มาดิวัยรุ่น
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Onslaught. A Hellborn barracks has been destroyed.
มาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่นเออ
Strike!
A Hellborn barracks has been destroyed.
On the Prowl.
น้ำเห็นไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะผมว่านะ เน้นแบบตีป่วนๆเรื่อยๆเอาดีกว่า
Onward.
skill เรามันจุกจิกอยู่แล้ว ไหนจะหมาไหนจะใบ
On the prowl.
แถบอีก ตาตึงใจเลยประมาณนี้
With bow and hoof. Onward. Leave these lands.
ไม่อยากเล่นมากเพราะว่าไม่มี จี โอ ฮะ
It will be done. Deliberately. With
ไอ้เต่า มันดีดจริงนะเว้ย
It will be done.
Trick or treat or murder.
พูดได้
With bow and hoof.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Onward. Deliberately.
Assist ผมสิบหกตัวแล้วเนี่ย
ของว่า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 ฮะฮะฮะ
บางทีก็ดีดมากไปนะเราอะ
The hunt is on.
นี่มาดินี่
Patience.
ของนี่มาเร็ว
ตอบมันหน่อยดิเหี้ยมันดูเหงาเหงาไงไม่รู้ไอ้สัตว์
เร็วเร็ว
Defilers.
เร็วเร็วเร็ว
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไป เท่าไหร่วะนั่นต้องเหงาเบอร์ไหนครับเนี่ย
Patience is virtue. To eternal battle.
เร็ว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 
Onward. Defilers.
มึงก็ตีมันแทงกูดิ
Leave these lands.
Kongor has been slain.
ไอ้เหี้ยตีตั้งนานไม่ได้
With bow and hoof. It will be done.
ที่ก่อนผมเล่น Warden ก็ประมาณนี้แหละ
With bow and hoof. Going. On the prowl. To
เอาคลิปก่อน
ดิ
จะได้ของแล้ว
One of your structures is under attack.
มีของก็ ขึ้นดิ มีของก็ขึ้นดิมีของขึ้นดิรอคุยแล้ว
It will be done.
เออก็รอคลิปก่อนดี
รอคลิปหรือรอคุยครับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มึงพูดไม่พอว่ะเหี้ยกูรับไม่ได้
รออวัยวะเพศชายเหรอครับ
Prowl. They will pay dearly. Onward.
Ultimate Warrior.
จนโซชาร์จฟรีอะไรวะนะ
On
Legendary double tap. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ย ครับเรียบร้อยแล้วกูครับ
บายแบ็คปะ
It will be done.
Bow and hoof.
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
ที่หายแล้ว ปล่อยสัตว์
Deliberately. They will pay dearly. Bow and hoof.
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง บักกูขี่เอ้ย
Patience is virtue. Patience is virtue. Going.
จริงๆไม่ตีมันก็ไม่ตายด้วย
Defilers.
กูจะรั่วไอ้เหี้ยโคตรจี้
เกมฮอน
Deliberately.
เกมฮอน
Onward. Patience is virtue. They will pay dearly. Going.
โทษทีมือไวไปหน่อย
Deliberately.
สกตาเตโบ
Defilers. On the prowl. I hear thy call.
เซนเลกเปอร์
It will be done.
เซนเลกเปอร์
Onward.
นี่ก็เห็นวิทเล่
On the prowl.
เมททำฟอร์สวูฟอะ
Deliberately.
เซนเลกเปอร์ซี
Patience is virtue.
Savage sick.
With bow and hoof.
Domination. Double tap.
ตีแรงมากเลยฮะมีดังเก้นออร่ารถก่อให้อีกอะ
Deliberately. Going.
เซนเลกเปอร์ซี
Onward.
มีกระทาฟ้าจะดีกว่านี้มากเลยเราจะใส่อันติให้เพื่อนได้
Is virtue. It will be done.
แล้วเอฟเฟกต์ก็จะได้เหมือนเราหมดเลย
ลิตเลเป็นนกเอี้ยง
รู้สึกว่ามันมีจิก mini stun ด้วยมั้ง
The Legion have destroyed a
Deliberately.
เซนเลกเปอร์ซี
Hellborn tower.
Defilers. It will be done.
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
Strike! Deliberately.
เซนเลกเปอร์ซี
พูดไม่หยุดเลยไว้เนี่ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
Done.
ไอ้เหี้ย
Deliberately.
เซนเลกเปอร์ซี
Defilers. With bow and hoof. It will be done.
ลบให้เพื่อนไม่ได้นี่หว่าโนเฟเบะแต่ก่อนลบได้
With bow and hoof.
เอาเลยป่ะ
Going. Patience is virtue.
Champion of Newerth.
It will be done.
Massacre!
เอา
Bloodbath.
โยนตัวปลอม
I
เป็นจังสั้นล่ะ
on the plan.
เอาป้า
The Legion have destroyed a
มาเลยเอาป้าเลย
Legend.
Hellborn tower.
It haunts me.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Own
โอ้โหสภาพ
เอาแจ็ค
is on.
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะฮะดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด
Genocide!
Subscribe ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดไงขอโทษด้วยครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก บายจ้า